เมืองเก่าฉะเชิงเทรา เมืองประวัติศาสตร์ริมแม่น้ำบางปะกง ที่ยังคงรักษาเสน่ห์ของอดีตไว้ในช่วงของความเปลี่ยนแปลง ปัจจุบันเมืองเก่าแห่งนี้กำลังก้าวสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน สะท้อนการผสมผสานระหว่างมรดกทางวัฒนธรรม กับชีวิตสมัยใหม่ ด้วยศักยภาพของพื้นที่อันเป็นที่ตั้งของแหล่งมรดกทางวัฒนธรรม และการท่องเที่ยวที่ดึงดูดผู้คนให้เข้ามาเยี่ยมเยือน เมืองเก่าฉะเชิงเทราจึงกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่เชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบัน จากศักยภาพดังกล่าว สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดฉะเชิงเทรา จึงได้ดำเนินโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่า เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการอนุรักษ์และพัฒนาบริเวณเมืองเก่าฉะเชิงเทราภายใต้การสนับสนุนจากกองทุนสิ่งแวดล้อม และสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งโครงการนี้มุ่งเน้นกระบวนการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะชุมชนในพื้นที่เมืองเก่า เพื่อให้แผนปฏิบัติการที่จัดทำขึ้น เป็นแนวทางการดำเนินงานที่นำไปปฏิบัติได้จริงอย่างมีประสิทธิภาพ เมืองเก่าฉะเชิงเทราในวันนี้ไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นพื้นที่แห่งโอกาสในการสร้างคุณค่าในมิติด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ความร่วมมือระหว่างภาครัฐ เอกชน และชุมชน คือกุญแจสำคัญในการอนุรักษ์และพัฒนาที่เหมาะสม สร้างประโยชน์ต่อเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว และสังคมให้แก่ชุมชนและประเทศได้อย่างยั่งยืน เมืองเก่าฉะเชิงเทราคืออดีตที่มีชีวิตที่ส่งต่อมาถึงปัจจุบัน เปี่ยมด้วยคุณค่าที่ทุกคนจะเป็นผู้ส่งต่อไปสู่อนาคตร่วมกัน